ใครที่สนใจอยากจะหาเงินเข้าแอป True Money Wallet ฟรีๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่ iDummy หรือ Dummy Land กันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะสอนการถอนเงินให้นะคะว่าการถอนเงินของ iDummy หรือ Dummy Land ตรงเนี้ยมันถอนเงินกันยังไง แต่ก่อนอื่นใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน เมื่อวันก่อน มีทำคลิปแนะนำวิธีการสมัครวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการแนะนำเพื่อนไป ใครที่ยังไม่เคยดูก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการแนะนำเพื่อนให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าเชิญ เสร็จแล้วให้เรามาใส่รหัสแนะนำตรงนี้นะคะ ประมาณช่วงนี้นะ รหัสแนะนำที่ฝากก็คือ 217968 นี่จะอยู่ประมาณช่วงนี้อีกรอบหนึ่ง 217968 ใครใส่ให้ก็ขอบคุณ ใครไม่สะดวกไม่ว่ากัน หรือถ้าใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เราก็กดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนการเล่นเกมของเขาก็จะเป็นตรงนี้ นี่นะคะ เราจะใช้เหรียญข้างบนตรงนี้ในการลงแข่งขันเกมต่างๆนะ ยังไงก็ลองกดเข้าไปแข่งขันดู ลองกดเข้าไปแข่งเกมดู แล้วดูนิดนึงนะคะว่าเกมที่เราเล่นน่ะเขาต้องการอะไร บางเกมเขาต้องการให้เรามีคะแนน 100 คะแนนขึ้นไป เราจะได้คูปอง 500 900 ประมาณนี้ ยังไงก็ดูกันนิดนึงนะคะ ในเมื่อเรา ใส่รหัสแนะนำแล้ว เราเล่นแล้ว ต่อไปก็คือการถอนเงิน เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าการถอนเงินของเขามันถอนกันยังไง การถอนเงินของแอปนี้เขาจะใช้คูปองตรงนี้นะคะ นี่คูปองด้านล่างตรงนี้ นี่ตรงนี้ ซึ่งการแลกของรางวัลของเขากดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงที่เขียนว่ารางวัล การแลกของรางวัลของเขา ใครที่ใช้ระบบเติมเงินก็ได้ เพราะว่าเขามีค่าเน็ตให้ นี่นะคะ อันนี้ตรงนี้ อันนี้เป็นค่าเน็ต แล้วก็อันนี้เป็นการเติมเงินเข้ามือถือ แต่ถ้าใครเน็ตก็ไม่เอา เติมเงินเข้ามือถือก็ไม่เอา จะเอา True Money Wallet ก็กดตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ อันนี้คือการแลกเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เพราะว่าเขาจะโอนเข้าเบอร์ True Money Wallet ให้เราทันที ส่วนใครที่ เล่นไปแล้ว เหรียญทองหมดไม่สามารถที่จะลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆได้ แต่ว่ามีคูปองเยอะก็สามารถเอาคูปองมาแลกเหรียญทองตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เลือกเอานะว่าเราอยากจะได้อันไหน 99.99% อยากได้ True Money Wallet การแลกก็คือให้เรากดตรงนี้ นี่นะคะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเขาให้เราใส่เบอร์ Wallet ของเรา หลังจากนั้นกดที่คำว่ายืนยันนะคะ นี่กดยืนยันตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่งนะ พอเราใส่เบอร์ Wallet เสร็จ เรากดที่ยืนยันเสร็จ เขาก็จะขึ้นว่ามั่นใจหรือไม่ว่าคุณจะใช้คูปอง 55,000 เพื่อแลกบัตรเงินสด True Money 50 บาท ถ้าเรามั่นใจเราก็กดที่คำว่ายืนยันได้เลย เขาก็จะขึ้นว่ายินดีด้วย คุณแลกของรางวัลสำเร็จนี่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือการแลกของรางวัล แป๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ กดกลับ คูปองเราหมดแล้วนะคะ คูปองเราลดแล้วนะ นี่นะคะ ตอนนี้คูปองเราลดลงแล้ว เดี๋ยวขอออกจากเกมก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูใน Wallet นะคะ ว่ามีเงินเข้า True Money Wallet ของเราจริงไหม แต่ก่อนอื่นตัวเนี้ยเล่นได้ฟรีแล้วก็จ่ายจริง ใครที่อยากเล่น ใครที่ไม่เคยเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากใส่รหัสแนะนำด้วยนะ เดี๋ยวไปที่แอป True Money Wallet กันดีกว่านะ ขอตัดมาที่แอป True Money Wallet ของเรานะคะ เดี๋ยวพามาดูรายการตรงนี้นะ ว่ามียอดเข้ามาจริงไหม อันนี้รายการนี่นะคะ เติมเงิน 50 บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียว เอาจริงๆอะแอปเนี้ยพอเวลาเรากดถอนเงินปุ๊บ ยอดเงินมันก็จะเข้าทันที เพียงแต่ว่าในการแจ้งเตือนของรายการอะมันจะขึ้นโชว์ช้า มันจะแจ้งเตือนช้า รายการจะเข้าช้า แต่มีเงินเข้าจริงๆ ใครที่สนใจอยากจะเล่นแอปที่หาเงินฟรี แล้วก็จะเชิญเพื่อนหรือไม่เชิญเพื่อนก็ได้ ใครที่พอมีเวลาว่างอยากจะเล่นก็แนะนำว่าให้ลองเล่นดูนะคะ ลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาถอนเงินของดัมมี่แลนด์ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ